ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาลงคลิปตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ย เราจะได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลิงกวินี่ผัดพริกกระเทียมกันค่ะ
ซึ่งพริกที่เราใช้วันนี้จะเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ซึ่งจะไม่เผ็ด แล้วก็พอดีอ๋อยเอาไปทอดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเส้น เส้นที่อ๋อยใช้วันนี้เนี่ยอ๋อยจะใช้เส้นลิงกวินี่นะคะคุณผู้ชม เส้นจะต่างจากสปาเกตตี้เพราะว่าสปาเกตตี้เนี่ยเส้นเขาจะกลม แต่ลิงกวินี่เนี่ยเขาจะแบนๆนะคะ คือเมนูนี้เป็นเป็นพาสต้าซึ่งค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เส้นที่มีลักษณะ เป็นสปาเกตตี้ ลิงกวินี่หรือว่าจะเป็นคาเปลินี่ก็ได้นะคะ ที่เขาเรียกอีกอย่างก็คือ Angel Hair นะคะทำเมนูนี้สามเส้นนี้จะอร่อยนะคะ ตอนนี้อ๋อยต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มเส้นพาสต้ากันค่ะ เส้นลิงกวินี่ที่อ๋อยใช้วันนี้เนี่ยอ๋อยจะใช้ทั้งหมดสองร้อยกรัมนะคะ คุณผู้ชม ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ช่วงแรกคุณผู้ชมคนให้เขาแยกตัวกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมไม่คนตั้งแต่แรกๆเนี่ยเดี๋ยวเส้นเขาจะติดกัน เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำแป้งเนี่ยออกมาจากเส้นนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงแรกตอนที่เขายังไม่อ่อนตัวมากเนี่ยต้องคนถี่นิดนึงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบวิธีการขั้นตอนของการต้มเส้นโดยละเอียดว่า ทำไมถึงต้องคนอะไรยังไงประมาณไหน เพราะอะไรแป้งออกช่วงไหนหรืออะไร คุณผู้ชมสามารถไปหาดูได้ในสปาเกตตี้เซอีตันหน่อยนะคะอ๋อยเคยลงไว้ให้ แล้วเซอีตันเป็นยังไง คุณผู้ชมก็ไปหาดูได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์สำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เดี๋ยวจะต้มเส้นนี้ประมาณสิบนาทีนะคะ เส้นต้มเสร็จแล้วนะคะ ประมาณสิบนาทีผ่านไป เดี๋ยวจะไปสเปรย์น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันค่ะ ส่วนน้ำต้มเส้นนะคะ คุณผู้ชมอ๋อยจะตักขึ้นไว้เนี่ยประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ เผื่อเวลาเดี๋ยวถ้าเราผัดแล้วน้ำมันแห้งเนี่ย เราจะได้เอาน้ำต้มเส้นเนี่ยใส่ลงไป คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมใช้น้ำเปล่าไม่ได้เหรอ คือน้ำต้มเส้นเนี่ยเกิดจากการที่แป้งของเส้นเนี่ยลงไปในน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ได้เนี่ยเขาจะมีความเหนียวนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมจะผัดพวกเส้นสปาเกตตีเนี่ยตักน้ำต้มเส้นเนี่ยทิ้งไว้สักประมาณนี้ค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยแล้วแห้งค่อยเอาใส่ ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะผัดพริกกระเทียมกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมอ๋อยใส่น้ำมันไปแล้วนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ไฟปานกลางเลยนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ไปเลยค่ะ หอมหัวใหญ่นี่อ๋อยสับละเอียดนะคะคุณผู้ชมอ๋อยใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือหนึ่งหัวเล็กนะคะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมใช้หัวใหญ่เนี่ยใช้แค่ครึ่งหัวก็พอนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ทอดพริกแห้งนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำพริกอะมาทอดก่อนที่เราจะลงหอมได้นะคะ ก็ หั่นเป็นท่อนๆก่อนนะคะ แล้วค่อยลงทอด เพราะน้ำมันที่เราใช้มันแค่สองช้อนโต๊ะเองค่ะ ผัดไม่ต้องสุกมากนะคะ คุณผู้ชมเอาแค่พอให้แบบเริ่มสุกเริ่มจะมีสีใสอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้อาจจะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะคะห้ากลีบ ซอยบางๆอย่างนี้นะคะ อ่าถึงขั้นตอนนี้นะคะ กระเทียมก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เขาก็เริ่ม ส่งกลิ่นหอมของกระเทียมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงแฮมไป แฮมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าชิ้นอ๋อยเนี่ยมันชิ้นหนาๆอ๋อยใช้เอ่อ smoked ham นะคะ ชิ้นที่เป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เอ่อบางท่านอาจจะถามว่าไปซื้อที่ไหนไปซื้อได้ที่แมคโครนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นเราลงเลยค่ะ เส้นลิงกุนี่ที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ซอสปรุงรสไปค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ Italian seasoning ค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อ๋อยว่าจะเอาแห้งประมาณนี้นะคะอ๋อยไม่ใส่น้ำต้มเส้นละ ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ สองเม็ดใหญ่ค่ะ โหระพาค่ะ หนึ่งถ้วย อ่ะปิดเตาเลยค่ะ เสร็จแล้ว คนอีกนิดนึงให้ใบโหระพามันย่อบลงไปหน่อย หอมมากๆค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว น้ำต้มเส้นไม่ได้ใช้นะคะ งานนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกัน เอานี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ รับประทานได้เลยค่ะ ตอนนี้หอมพริกคั่วมากๆค่ะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ